คนที่ได้สมาธิแล้วเนี่ย3 วันดี4 วันไข้ นั่งดีมา3 วันวันที่4ไม่ได้เรื่อง อย่างเนี้ยก็มีอยู่บ่อยๆพอไม่ได้เรื่องแล้วเป็นไง จะเอาคืนให้ได้โลภะ เอาใหญ่เลย เคยได้มาวันนี้มันไม่สงบมันไม่ได้เอาใหญ่เลยจะเอาให้ได้ จะเอาคืนให้ได้เละเลย หันไปตกอยู่ใต้นิวรณ์คือโลภะ ความโลภ พอไม่ได้ก็โทสะนั่งคิดแล้วเราไม่มีบุญ เราไม่มีวาสนาเราไม่มีพรสวรรค์โอ้คิดว่าคิดบอไปใหญ่เลย เพราะนั้นให้รู้ว่าสมาธิเราได้เนี่ยเขาเรียกว่าฌานโลกี กับคนที่ได้สมาธิ 2-3 วันเอาไม่ดีซะแล้วเลย เป็นเรื่องธรรมดาเพราะทุกอย่างเป็นอนิจจัง ฌานโลกีนี่มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดี ของในโลกนี้ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราก็รู้อ๋อสมาธิไม่ดีช่างมันเถอะ เราก็ทำเหมือนเดิมรู้ลมเข้า รู้ลมออก หายใจเข้าก็พูดหายใจออกก็โทก็ทำอย่างนั้น <coughs> เดี๋ยวมันก็ได้คืน เดี๋ยวมันก็ได้คืน แต่มาจะเอาคืนให้ได้จะเอาคืนให้ได้เอาใหญ่เลยไม่มีทางได้เลย ยิ่งเละเทะเลย อยู่กับปัจจุบัน คำว่าอยู่กับปัจจุบันคืออยู่กับวันนี้ ไม่ใช่อยู่กับเมื่อวานเมื่อวานนั่งดีเหลือเกินวันนี้ไม่ได้เรื่อง นั่นแสดงว่าอยู่กับเมื่อวาน อยู่กับอดีต คนเราอยู่กับปัจจุบันอยู่กับขณะนี้หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ ไม่ต้องไปเทียบโอ้เมื่อวานนี่สุดยอดวันก่อนนี่โอ้โหนิ่ง วันนี้ต้องเอาให้ได้อย่างนั้น เลิกกันเลยอย่างเงี้ย ไม่มีทางได้ นะนี่ให้ความรู้ให้เข้าใจ นั้นบางวันมันไม่ดีก็ช่างมันเถอะ เราก็ทำเหมือนเดิมหายใจเข้าพูดหายใจออกโท เดี๋ยวมันก็ได้คืน แต่ถ้าเราจะเอาคืนให้ได้เร็วๆไม่มีทางได้ เพราะว่าฌานโลกีมันยังไม่เที่ยงแท้แน่นอนฌานยังไม่ทรงตัว บางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดีเป็นเรื่องปกติ แต่เราก็จำทางของเราไว้ให้ดีคือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ มันได้ไม่ได้ช่างหัวมัน เดี๋ยวมันก็ได้คืน ทีนี้อีกประการหนึ่งถ้าผู้ทรงฌานได้ดีแล้วเนี่ยพอยกจิตสู่ปัญญาเนี่ย ขึ้นสู่วิปัสสนาเนี่ยตอนนี้ก็จะรู้สึกฌานจะรู้สึกไม่ค่อยแนบแน่น มันจะแนบแน่นได้ไงแนบแน่นคือมันนิ่ง อันนี้มันเดินปัญญามันใช้ความคิดแล้ว ใช้มันนิ่งอยู่ได้ไงก็มันใช้ความคิดแล้ว เพราะนั้นเราจะรู้สึกว่าฌานเราหย่อน ก็ไม่เป็นไร แต่ฌานของวิปัสสนาญาณจะแข็งขึ้น ทีนี้การยกจิตพิจารณาไปยกตอนไหน เขาเนี่ยถึงบอกว่า ต้องหัดเข้าฌานหนึ่ง ฌานสองฌานสามฌานสี่ให้คล่อง จะได้รู้ว่าฌานหนึ่งอยู่ตรงไหน ฌานสองอยู่ตรงไหน ฌานสามอยู่ตรงไหนฌานสี่อยู่ตรงไหน พุทธเจ้าบอกหัดเข้าฌานออกฌานให้เป็นวสีคือให้ชำนาญ เสร็จแล้วเวลาเราจะ ยกจิตสู่วิปัสสนานะจากฌานสี่ถ้าฌานสี่มันยกไม่ได้ยกจิตไม่ได้เพราะฌานมันกดเอาไว้ เราจะมาเดินปัญญาพิจารณาอะไรไม่ได้ทั้งนั้น มันกดตื้อ นิ่ง เราต้องนึกในใจว่าถอนมาฌานสามพอนึกปุ๊บมันก็เป็นฌานสามโดยอัตโนมัติ เพียงแต่นึกว่าจะถอนมาฌานสามแค่นั้นนึกปุ๊บว่าพิจารณาได้เพราะฌานสามเรายังเดินปัญญาได้แต่ฌานสี่นี่ฌานมันกดเอาไว้ไม่สามารถเดินปัญญาได้ คนส่วนใหญ่ถึงไปติดสุขอยู่ตรงนี้ติดฌานใช้ เพราะไม่รู้จะยกจิตขึ้นได้ยังไงฌานมันกดเอาไว้ นะค่อยๆฟังไปค่อยๆทำไปสงสัยก็มาถาม ของทุกอย่างมันต้องเรียนรู้ แล้วอีกหน่อยเราก็จะพึ่งพาตัวเองได้ เห็นบางคนเนี่ยนั่งมานานแล้ว แต่ไม่ไปไหนนั่งนิ่ง หลับมั่งตื่นมั่ง ไม่ได้เดินปัญญาเลยนั่งซื่อบื้ออยู่นั่นนะ แล้วก็เต็มไปด้วยการยึดมั่นถือมั่นมีทุกข์เยอะ ไม่รู้จักปล่อยวาง นั่งนิ่งเฉยบางวันก็เป็นสุขดีก็สบาย บางวันก็นั่งหลับ บางวันก็ไม่ได้เรื่อง แต่ก็ว่าเราเนี่ยทำสมาธิมานานแล้วเราทำเก่งแล้ว ไม่เก่งหรอกยังทำไม่ถูก ยังทำไม่ถูกยังทำไม่เก่งหรอก สติปัญญายังไม่มีเลยยังโง่ เง่ายึดมั่นถือมั่นไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นอยู่หนักกว่าเดิมอีก เพราะได้แต่ฝึกสมาธิแต่ไม่ได้ฝึกปัญญา ต้องให้ได้สมาธิเสร็จแล้วอย่าลืมต้องยกจิตขึ้นสู่ปัญญา เพื่อการปล่อยวาง เพื่อการพ้นทุกข์ ไม่ใช่ไปติดสมาธินั่งเฉย ก็นั่งทนแข่งกัน ใครนั่งได้นานกว่ากัน กลายเป็นเรื่องโก้เก๋ขึ้นหน้าขึ้นตามาอวดกัน เขานั่งได้เป็นที่2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง โอ้สุดยอด ไม่ยอดหรอกถ้าซื่อบื้ออยู่อย่างนั้นนะ ต้องฝึกให้มันรู้เรื่องไฟมันไปให้ถูกทาง อย่าไปเข้าใจว่าเราเก่งแล้วเราแน่แล้วเราเยี่ยมไม่จริงหรอก เก่งจริงมันต้องละกิเลสได้ ละกิเลสไม่ได้ยังไม่เก่งจริงหรอกอย่าเพิ่งทะนงตน และอย่าเพิ่งคิดว่าเราได้ดีแล้ว เอาว่าตอนนี้เราสมาธิดีแล้วโอเคสว่างนี้ได้แล้วต่อไปทำยังไง มันต้องอย่างนั้น ตอนนี้เราสมาธิดีแล้วหายใจเข้าก็นิ่ง แล้วต่อไปทำไง มันไม่ได้จบแค่ตรงนี้ ขั้นต่อไปทำไงมันต้องถามตัวเองอย่างนี้เสมอ แนวทางที่พระเจ้าชี้เราเดิน ทานังสักโสปานัง ทานเป็นบันไดไปสู่สวรรค์ หลวงพ่อเคยเทศน์ให้ฟังอยู่เสมอ ก่อนที่พระเจ้าจะอุบัติขึ้น พวกฤาษีชีไพรเนี่ยเขาทรงฌานเขาเห็นนรกเห็นสวรรค์กันทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่เพิ่งมาเห็นเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้ แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยรับรองว่ามีจริง ที่เราเห็นถูกต้อง พระพุทธเจ้าเองสมัยเป็นโพธิสัตว์ก็เหาะเหินเดินอากาศไปก็ไม่รู้เท่าไหร่ นรกสวรรค์มีจริงแล้วก็รู้ว่าสวรรค์นั้นเป็นสุขมาก นรกเนี่ยทุกข์มาก ทุกข์แสนสาหัส ทุกคนก็อยากไปอยู่สวรรค์นะ ถ้าเราตายจากโลกนี้ไปเราก็อยากไปสู่สวรรค์กันทั้งนั้นนะ คือเป็นแดนที่มีความสุขกว่าโลกมนุษย์ จะไปยังไง ไม่มีใครรู้ แต่อ้อนวอนอธิษฐานจะบอกโอ้ตายลงขอให้ไปเกิดบนสวรรค์นะ ทุกวันนี้เราก็ยังอ้อนวอนอยู่อย่างนั้น ทุกวันนี้ก็มีไม่ใช่น้อยแต่ว่าโอ้ตายขอให้ไปเกิดบนสวรรค์นะ นั่นไม่ใช่วิธีการจะไปสู่สวรรค์ แต่ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็ได้ชี้ทาง เขามาถามพระเจ้าว่าแล้วทางไปสวรรค์ไปทางไหน พระองค์ทรงรู้ไหมพระเจ้าว่ารู้ ทานังสักโสปานังทานเป็นบันไดไปสู่สวรรค์ การให้เนี่ย การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ลดความตระหนี่ลดความเห็นแก่ตัวของเราลง ถ้าเราเห็นแก่ตัวเอาแต่ได้งกอยู่ ของเราไม่ให้ใครแต่ของใครเราจะเอาอะไรเงี้ย หรือดีขึ้นมาหน่อยก็ของใครเราก็ไม่เอาของเราเราก็ไม่ให้ใครอะไร สรุปแล้วขี้เหนียวนั่นเองตระหนี่มันเห็นแก่ตัวเอาแต่ได้ เพราะมองไม่เห็นประโยชน์ของการให้ไปเห็นแต่ว่าให้ไปก็เสียของ เราหามาด้วยความเหนื่อยยาก ทำไมต้องมาให้เขาอะไร ให้เขาไปไม่มีอะไรมีแต่เสียของ เพราะความไม่รู้ จึงตกอยู่ใต้อำนาจของโลภะคือความตระหนี่ เห็นแก่ตัวเอาแต่ได้ ในโลกนี้ถ้ามีแต่คนเห็นแก่ตัวเอาแต่ได้เนี่ย โลกนี้ไม่มีความสุขหรอก คบกันก็จ้องยังไงจะเอาเปรียบเขาได้ คบกันก็คอยระวังกลัวจะเสียเปรียบเขา พอจิตใจอย่างนั้นมันจะดีได้ยังไงจะมีความสุขได้ไง เข้าไปสังคมไหนก็ตัวเกรงจ้องกลัวจะเสียเปรียบจ้องจะเอาเปรียบ เพื่อคิดดูกันแล้วกันว่า จิตใจอย่างนั้นจะมีความสุขหรือ จิตใจอย่างนั้นก็เป็นจิตใจที่ขุ่นมัว เข้าไปที่ไหนก็ขุ่นมัว จิตใจก็ไม่ผ่องใส พระพุทธเจ้าบอกในทานังตะกโสปานังการให้ทานเนี่ยเป็นบันไดไปสู่สวรรค์ ถ้าเรา ตนีการให้ทาน ก็เท่ากับเราตัดหนทางไปสู่สวรรค์ของเราเอง พวกเศรษฐีทั้งหลายที่ขี้เหนียวกัน ตอนหลังนี่ก็ให้ทานมาเป็นการใหญ่ เพราะสมบัติทั้งหลายนี่เราเอาไปไม่ได้หรอกวันหนึ่งเราต้องตาย จากมันไปอยู่ดี จะมีเงินมีทองกองท่วมหลังคาบ้านก็ตาม จะอยู่ในแบงก์จนล้นแบงก์ก็ตาม ของท้ายเราก็ตายไปเฉย ทิ้งอยู่ในโลกใบนี้แหละ ไม่สามารถเอาไปได้หรอก อุตส่าห์หามาด้วยความเหนื่อยยากอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบ ไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรเลย เราไม่ได้ประโยชน์จากทรัพย์นั้นเท่าที่ควรหรือเท่าที่ควรจะได้ พอเราตายแล้วใครต่อใครก็ถลุงกันเรียบ เราไม่เห็นได้อะไร หามาแทบเป็นแทบตาย กระเม็ดกระแม่อดออมขยันขันแข็งตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต เหนื่อยยากมา แทบสายตัวแทบขาดเหนื่อยยากมาตลอดชีวิต แล้วไม่ได้ประโยชน์อะไรจากทรัพย์เหล่านั้นเลย นี่คนโง่หรือคนฉลาด พระเจ้าบอกเนี่ยทานเป็นบันไดไปสู่สวรรค์เขาถึงได้ตาสว่าง <coughs> หลังจากนั้นเขาให้ทานกันเป็นการใหญ่ เพื่อทำทางไปสู่สวรรค์ อย่างสวรรค์ไม่เคยพูด ทำไมเราถึงอยากไปสวรรค์ว่าอายุมันก็มากกว่าเรานะ เอาแค่สวรรค์ชั้นต้นเนี่ย ชั้นจาตุม50 ปีของมนุษย์เท่ากับ1 วันที่นั่น เห็นไหมอายุของมนุษย์สั้นนิดเดียว50 ปี ของมนุษย์เท่ากับ1 วันของสวรรค์ชั้นต้น ถ้า100 ปีของมนุษย์เนี่ยเท่ากับ1 วันของสวรรค์ชั้นที่2คือชั้นดาวดึงส์ ถ้า200 ปีของมนุษย์เนี่ยเท่ากับ1 วันของสวรรค์ชั้นที่3คือสวรรค์ชั้นยามา400 ปีของมนุษย์เนี่ย เท่ากับ1 วันของสวรรค์ชั้นดุสิต 5และ800 ปีของมนุษย์ เท่ากับ1 วันของสวรรค์ชั้นที่5คือชั้นนิมมานรดี มันเมื่อยก็เหยียดแข้งเหยียดขาได้ นะ อย่าไปทรมานเหยียดได้ขยับได้ แล้ว 1,600 ปีของมนุษย์เท่ากับ1 วันของสวรรค์ชั้นที่6คือปรนิมมิตวสวัตตี เอาดูแค่อายุแค่นี้ มนุษย์เราเนี่ยเทียบเขาไม่ติด แล้วเราเกิดมาเราต้องการอะไร สิ่งแรก เราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามแต่ตอนนี้เราอาจจะรู้ ตอนเกิดเราไม่รู้ ตอนเป็นเด็กเราก็ไม่รู้ ตอนนี้ คงจะรู้ เราต้องการมีอายุยืนยาวเราไม่ต้องการตายเร็ว เกิดมาแล้วเราต้องการมีอายุยืนยาวไม่ต้องการตายเร็วหรอก คือใครอยากตายเร็ว เพราะนั้นอายุที่ยืนยาวในโลกมนุษย์นี้มันหาไม่ได้มันได้แค่นี้แหละ ทุกวันนี้แกนกลางของอายุอยู่ที่74 ปี สมัยพุทธเจ้าอายุแกนกลางของมนุษย์คือ100 ปี 74 ปีที่เลยไปก็ส่วนน้อย ส่วนมากก็ไปไม่ถึง หรือที่อยู่ใน70 กว่า 74ก็งอกแงกงอกแงกช่วยตัวเองไม่ได้ เนี่ยอายุในมนุษย์โลกเนี่ย มันก็สั้นอย่างนี้คนก็ต้องอยากไปเกิดที่สวรรค์เพราะอายุมันยืน คนที่รู้ก็ต้องจะว่าโอ้ตายลงขอไปเกิดบนสวรรค์นะ แล้วจะบอกไปเกิดทำไมอายุแค่อายุมันยืน เราไม่ได้อยากตายเรากลัวตายกันทั้งนั้นนะ หรือใครไม่กลัวตาย นะเพราะฉะนั้น เขาต้องอยากไปเกิดที่สวรรค์เพราะอายุมันยืนยาวกว่าโลกมนุษย์ มีอารมณ์เป็นสุขมีอาหารเป็นมีอารมณ์เป็นทิพย์มีอาหารเป็นทิพย์ มีอายุเป็นทิพย์ นะมีความสุขกว่าโลกมนุษย์ เทียบกันไม่ติด แต่คนก็ไม่รู้จะไปยังไงไปสวรรค์ก็ได้แต่อ้อนวอนพระพุทธเจ้าต้องบอกว่า จงทำดีดีกว่าอ้อนวอน อ้อนวอนเราก็ได้ติดมาจากพราหมณ์ใครเคยดูหนังแขกบ้าง อ้อนวอนโอ้ยกว่าพระพรหมจะเสด็จมาเนี่ยเราหลับไปแล้วตื่นขึ้นมามันยังไม่เลิกอ้อนวอนเลยหนังแขก หลวงพ่อเคยดูหนังแขก โอ้โหอ้อนวอนอยู่นั่นนะถือ เทียนถือกำยานในสาย อ้อนวอน ว่าพระพรหมจะเสด็จ นั่นในหนังแต่เรื่องจริงไม่รู้เสด็จหรือเปล่า ในหนังก็สมมุติว่าพระพรหมเสด็จแต่กว่าจะเสด็จโอ้โห มันอ้อนวอนอยู่เป็นชั่วโมง เขาบอกหนังแขกหนังยาว แต่เรื่องจริงๆไม่เสด็จเรื่องจริงไม่เคยเห็นเสด็จ พระพรหมพวกพราหมณ์ต้องมาถามพระพุทธเจ้าเหมือนกัน พระองค์รู้จักทางไปพรหมโลกไหมเนี่ย เห็นไหมขนาดพวกพราหมณ์เองนับถือพระพรหมอยากไปเกิดพรหมโลกยังไม่รู้เลยไปทางไหน แต่พวกคนที่อยากไปเกิดสวรรค์ก็ไม่รู้ไปทางไหนได้แต่อ้อนวอนเนี่ยพูดให้ฟัง พระเจ้าบอกทานเป็นบันไดไปสู่สวรรค์นะ คนถึงหันมาให้ทานกันใหญ่ แล้วให้ทานแล้วก็ยังหวั่นใจยังกลัวนรกอยู่ เกิดพลาดพลั้งลงนรกไปจะว่าไงทุกข์ทรมานเหลือเกิน พอไปตกไอ้ปล่องภูเขาไฟ ที่กำลังระเบิด น้ำหินลาวาไหลทะลักมาแดงจานร้อน ตกลงไปนั่นน่ะก็คิดเอาเองก็แล้วกัน แต่ไฟนรกมันร้อนยิ่งกว่านั้นเป็นพันเท่า เพราะนั้นทานเป็นบันไดสู่สวรรค์แล้วทำยังไงจะป้องกันลงนรก พระเจ้าบอกศีลนี่ไงสีเลสุคติงยันติ ศีลเป็นปัจจัยเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ รับประกันไม่ตกนรก คนได้หันมาให้ทานหันมารักษาศีล ให้ทานเพื่อไปสวรรค์รักษาศีลเพื่อป้องกันนรก แต่พวกพราหมณ์ก็อยากจะไปพรหมโลก พรหมโลกอายุยืนกว่าสวรรค์นี่นับกันไม่ติดเลย พระเจ้าก็บอกสมาธินี่ไง ทรงฌานได้ถึงจะได้ไปพรหมโลก เนี่ยศีลสมาธิปัญญา ศีลธรรมทานศีลภาวนาจึงเป็นทางที่สอนให้ปฏิบัติ เพราะฉะนั้นก็คิดดูก็แล้วกัน ว่าคำสอนของพระเจ้ามีเหตุมีผลไหมเป็นไปเพื่อความสุขของเราและพระเจ้ารู้ เรียกรู้แจ้งโลก รู้เหตุแห่งสุขรู้เหตุแห่งทุกข์ พระเจ้าไม่เคยบ่อยมานั่งอ้อนวอนอ้อนวอน สุดแท้แต่พระเจ้า พระเจ้าจะมาช่วยอะไรเราได้ถ้าเราไม่ทำตัวเราเอง พระเจ้าอยู่ไหนก็ไม่รู้ ก็ได้แต่สมมุติกันไป ชี้ไปบนฟ้านั่นแหละ ไม่รู้อยู่ตรงไหน พระพุทธเจ้าของเรายังมีตัวตนนะมีหลักฐาน ไปอินเดียไปดูหลักฐาน สังเวชนียสถาน4แห่งที่ประสูติ ก็มีให้เห็นอยู่ ที่ตรัสรู้ ที่แสดงปฐมเทศนา ที่ปรินิพพาน ก็มีให้เห็นอยู่ไม่ใช่เลื่อนลอยชี้ไปในอากาศนู้นละนู้นอยู่นู้นละ พระพุทธเจ้ามีตัวมีตน ลูบคลำได้สัมผัสได้ แล้วคำสอนของพระองค์นั้น ถ้าเราปฏิบัติตามเราก็ประสบความสุขความเจริญแต่ว่าธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ที่รักธรรมหรือประพฤติธรรมเป็นผู้มีความสุขเป็นผู้มีความเจริญ ธรรมกาโมภวังโหติผู้รักธรรมเป็นผู้เจริญ ผู้ชังธรรมเป็นผู้เสื่อม นั้นการที่เราปฏิบัติธรรม ก็เพื่อจะได้ฝึกจิตเราให้สงบในเบื้องต้น ฝึกความเป็นคนไม่เห็นแก่ตัวคือรู้จักให้ทานและสร้างทานบารมี ฝึกให้เราเป็นคน มีความมั่นคง ฝึกให้จิตของเรามีคุณธรรมเด่นชัด คือศีล แล้วก็ฝึกเราให้เป็นผู้มีปัญญาพ้นทุกข์ได้ด้วยปัญญาคือสมาธิและปัญญา เพราะนั้นไม่อย่ามาฝึกกันซีซัวส่งเดชมานั่งสมาธิทำอะไรไม่เห็นได้อะไร ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปค่อยๆปฏิบัติไป หวังว่าคงจะเข้าใจทั่วถึงกันเจริญพร